ดัชนีหุ้นไทยที่สุดแล้ววันนี้เจอมาตรการ Circuit Breaker หลังปรับเกณฑ์ใหม่เป็นครั้งแรกนะครับร่วงไปกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังคงร่วงต่อหลังกลับมาทำการซื้อขายอีกครั้ง วันนี้แล้วก็ติดลบไปกว่า หนึ่งร้อยสอง จุดนะครับความกังวลต่างๆจากโควิด สิบเก้า ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากนี้เราจะมีการวางแผนจัดสรรพอร์ตกันยังไง แล้วก็วางตัวยังไงภายใต้ภาวะความกังวลที่ยังเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับวันนี้ตรวจสอบกับคุณประเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการประธานสายธุรกิจรายย่อยบล.หยวนต้าประเทศไทยนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่ต้นครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้หนักเลยครับพี่เจอ Circuit Breaker เกณฑ์ใหม่ไปกลับมาซื้อขายก็ยังร่วงอยู่ฮะความกังวลตอนนี้หลักๆมาจากอะไรครับผม
อ่า ครับ อ่าคือถ้าดู ตลาดหุ้นไทยนะครับทั้งบวกทั้งลบนะครับวันศุกร์เนี่ย
ครับ อืม
เราก็บวกมากกว่าภูมิภาค
ครับ
นะครับวันนี้เราก็ลบมากกว่าภูมิภาค
ครับผมเสมอต้นเสมอปลายนะ
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับของเขาบวกลบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเก่งนะ
ครับอืม
นะครับมีอินเดียคนเดียวที่ลบไป สิบสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็คือว่าเป็นการเริ่มต้นของตัวไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับก็คนที่เพิ่งเริ่มต้นเริ่มต้นก็โดนหนักหน่อย
ครับ
นะครับแต่สังเกตว่าหลายๆประเทศนะครับในเอเชีย ตอนนี้ทั้งตัวจีนเองนะครับแล้วก็เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มนิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ในส่วนของตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นวันนี้ก็แข็งแรงกว่าเพื่อนๆเขา
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็แสดงว่าในเรื่องของตัว โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่าในอนาคตจะเกิดขึ้นอย่างไรแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนมีความกังวลเรื่องของตัว
ครับ
government bond ของทั่วโลก
ครับ
นะครับที่โดยเฉพาะที่มีผลตอบแทนหรือว่าเป็นส่วนของตัวอายุ
ครับ
มากกว่าสิบปีขึ้นไปเนี่ยโดนขายเยอะนะครับแล้วก็มาซื้อในตัวของ
อืม
พันธบัตรระยะสั้นนะครับก็ตอนนี้ก็สงบลงหลังจากที่
ครับ
ธนาคารกลางต่างๆก็มีการออกมาตรการ
อืมฮึ
ในเรื่องของลดดอกเบี้ยนะครับหรือว่าอัดฉีดสภาพคล่องหรือว่าการทำ
อืมฮึ ครับ
คิว อี นะครับรวมไปถึงการซื้อในส่วนของตัว
อืมฮึ
corporate bond คือ investment grade นะครับก็
ครับ
ตัวนี้ก็เริ่มนิ่งลงแต่ทุกคนเริ่มกลับไปมองว่าไอ้ตัวที่เป็น
ครับ
high yield bond นะครับหรือว่าตัวที่ไม่มี
เออ
rating
ครับ
นะครับตัวนี้มันจะกระทบยังไงบ้างซึ่งก่อนหน้านี้ก็นำลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งตัวนี้ถ้าดูการป้องกันความเสี่ยงคือ credit default swap ในทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเองเนี่ยพุ่งพรวดเลย
อืมฮึ
นะครับ ก็แสดงว่าคนก็เริ่มมองว่ามีมีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นแต่ว่าผมมองว่าอนาคตนะครับในเรื่องของตัวตรงนี้ก็คงจะจบเงียบลง
ครับ
นะครับแต่ปัญหาต่อไปคงไม่ใช่เรื่องนี้แล้วนะครับก็คือว่า ในส่วนของตัวเศรษฐกิจแล้วนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจของโลกจะเป็นยังไง
อืมฮึ ครับ
นะครับเศรษฐกิจแต่ละประเทศเป็นยังไงซึ่งในตอนนี้สิ่งที่ทุกคนกังวลก็คือเรื่องของการจ้างงานโดยเฉพาะอเมริกานะ
อืมฮึ
การจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ยที่เรียกได้ว่าตัว เอส เอ็ม อี ตอนนี้ของเขาร้อยบริษัทร้อยร้อยหนึ่งเนี่ยมี แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นบริษัทที่ขนาดกลางขนาดเล็กโอ้โหเรียกว่า
อะฮะ
เรียกว่ามันก็ไม่แพ้ไม่แพ้ประเทศไทยนะครับว่า
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง
อะฮะ
แล้วอัตราการว่างงานอาจจะพุ่งพรวดไปถึง สามจุดห้า เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่ มีนักวิเคราะห์บางค่ายที่อเมริกาคาดการณ์นะครับแล้วมันก็โยงมาที่ในส่วนของตัวประเทศไทย
ครับ อืมฮึของบ้านเรา
นะครับ รวมไปถึงทางทางฝั่งอเมริกาเองตอนนี้ก็ จบลงไม่ได้นะครับในเรื่องของมาตรการทางด้านการคลังคือหนึ่งล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับที่
ครับ อือฮึ
สภาคองเกรสก็ยังไม่ผ่านนะครับสองประเทศไทยครับณวันนี้คือสิ่งที่คนกังวลอันหนึ่งแล้วก็สังเกตว่าค่าเงินบาทเราเนี่ยน่าจะอ่อนกว่าภูมิภาคนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับเพราะจุดหนึ่งก็คือผลกระทบของเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะมีมากสุดนะครับเพราะหนึ่งคือพึ่งพาการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับในอัตราที่ค่อนข้างสูงนะครับพึ่งพาการส่งออกที่เป็นอัตราค่อนข้างสูง
อือฮึ ครับ
นะครับก็ทำให้ในเชิงของการมองประมาณการในอนาคตเรื่องของดุลการค้า
ครับ
หรือดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยเราอาจที่เคยเกินดุลปีแล้วเยอะๆนะครับก็อาจจะดูน้อยลงนะครับหรืออาจติดลบก็ได้นะครับโดยเฉพาะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ถ้าดู จี ดี พี ไตรมาสที่หนึ่งเทียบกับไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วหรือไตรมาสสองปีนี้เทียบกับไตรมาสหนึ่งปีนี้เนี่ยมันติดลบแน่นอน
ครับ อือฮึ
นะครับก็คือว่าก็คือเป็นสิ่งที่คนเลยกังวลทำให้ภาพของการลงทุนของไทยเนี่ยมันจะเหวี่ยงค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแต่จุดที่ดีนะครับไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะฮะก็คือเรื่องของ valuation
อือฮึ
นะครับก็คือมูลค่าพื้นฐานของหุ้นไทย
ครับ
คนไปตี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 ปัจจุบันเนี่ยอาจจะดูดูดีนิดนึงเพราะว่ากำไรต่อหุ้นของทางในบลูมเบิร์กอยู่ที่เก้าสิบบาทบวกลบนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่ถามว่าถ้าดู
อ๋อ
พี อี สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ เท่าเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณนี้พอดี
ครับ
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์สามศูนย์ วันนี้ปิดที่หนึ่งศูนย์สองสี่
อือฮึ
นะครับก็คือว่าใกล้เคียงกับลบสอง เอส ดี ใกล้เคียงกับตอนซับไพรม์เลย นะแต่ปัญหาตรงเก้าสิบบาทเนี่ยนะครับมันจะลงหรือเปล่าซึ่งหลักทรัพย์หยวนต้าเรามีการประมาณการนะฮะสมมุติว่า
อืม ครับ
เหตุการณ์ของโควิดเนื่องต่อเนื่องอีกสอง สองเดือนช่วงสองเดือนนะครับกลุ่มที่กระทบสุดๆก็คงเป็นท่องเที่ยวนั่นแหละนะครับแล้วก็กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้นะครับที่
ครับ ครับ อือฮึ
รายได้คงตกแน่นอนนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าตัวเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะครับคือกระจายทุกทั้งพอร์ตของตัวภาพตลาดรวมเนี่ยจากเดิมคือเก้าสิบบาทที่บอกไปนะครับกำไรต่อหุ้นเนี่ยจะเหลือแค่เจ็ดสิบสามบาท
อะฮะ ครับ อื
นะครับคือหายไป
ม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไร
ครับ
นะครับก็เหลือเจ็ดสิบสามเอาเจ็ดสิบสามคูณสิบเอ็ดกว่าๆมันก็ เกือบเกือบเกือบแปดร้อยไปนะก็สุดๆเลยนะฮะนะครับแต่ว่าผมมองว่าก็อาจจะไม่ใช่ตรงนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อบานไปเลยสี่เดือนเลยนะครับ
อืมยาวเลย
จากเก้าสิบบาทเนี่ยจะเหลือหกจะเหลือหกสิบบาท
อืม
นะครับคูณกันไปเองแล้วกันนะอันนี้คือแบบ
ครับ
worst case สุดๆเลยคือสี่เดือนนั้นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของในโควิด
ครับ
สิบเก้า แหละนะครับว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ซึ่งถ้าสังเกตดีๆคือว่าทางถ้าเราเราเราเชื่อว่าเราจะเหมือนกับตัวจีนเราจะเหมือนกับญี่ปุ่นเราจะเหมือนกับเกาหลี
เรายังหวังหวังได้อยู่นะครับพี่ตอนนี้ <chuckles>
อ่านะ อ่าถ้าเราเหมือนหมายความว่าเราจะเริ่มเห็น
เออ ครับ
จำนวนเป็นหลักสิบเป็นหลักร้อยในเรื่องของผู้ติดเชื้อ
อืม ครับ
นะครับแล้วอีกสิบวันข้างหน้าเราก็เหลือเป็นหลักหน่วยสมมตินะ
อือฮึ
ครับอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่อาจจะเป็นอาจจะเดิมคือเก้าสิบอาจจะมาเหลือแปดสิบ เก้าสิบอะไรก็แล้วแต่
ก็คือไม่หนักมาก
นะครับแต่ณวันนี้คือสิ่งสำคัญคือตรงนี้แหละเพราะว่าสังเกตว่ามันจะวิ่งไปที่ทั้งหุ้นและพันธบัตรนะครับสังเกตว่าไอ้โทนเริ่มนิ่งๆแล้วนะครับคือเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยตัวหุ้นจะเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเลขพันธบัตรก็จะโดนขายน้อยลง
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
อิตาลีนะคือยุโรปเองก็แยกประเทศเลยอิตาลีเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวยังยังยังขึ้นอยู่
ครับ
นะครับนั่นแสดงว่าณวันนี้คือก็เรื่องของตัวเลขที่ทุกคนจะให้ดูประมาณการแล้วพอฟัง ตามข่าวก็โอ้โหบอกว่าเดี๋ยวถ้าไม่ควบคุมแล้วอนาคตของเรานี่
จะเป็นอย่างอิตาลีอิหร่านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะเออ
จะติดกันหลักหมื่นอะไรก็นี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ นะเพราะฉะนั้นก็เราต้องช่วยกันครับอันนี้ก็
เออ
เรื่องของตรงนี้มันก็เป็นเรื่องเรื่องที่คิดว่า
ครับ
ในภาคของการลงทุนนั้นมีค่อนข้างจะมีมีมีอะไรว่ามองเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในขณะนี้ครับ
อืมครับทีนี้พอเราเจาะลึกกันรายกลุ่มนะครับพี่ต้นครับเหมือนว่ามีบริษัทหรือว่าบริษัทจดทะเบียนหลายๆส่วนที่ได้รับผลกระทบแตกต่างกันไปนะฮะอย่างตอนนี้เองพอมีการปิดพื้นที่บางส่วนของกรุงเทพนะครับห้างค้าปลีกต่างๆห้างสรรพสินค้าเนี่ยรายกลุ่มตอนนี้เองถ้าเทียบกับราคาที่มันปรับลดลงนะตอนนี้เองพี่ต้นมองยังไงฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มค้าปลีกนะตอนนี้ครับผม
กลุ่มค้าปลีกแล้วก็เป็นโฟกัสไปที่ห้างสรรพสินค้านะครับก็ผมคิดว่าในวันนี้นะครับคือถ้าคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวซึ่งผมเริ่มมองว่านักลงทุนระยะยาวยาวหมายความว่าสักหนึ่งปีขึ้นไปหรือว่า
อ่าฮะ ครับ
คุณเป็นแบบต้องการถือแล้วก็ถือกันยาวๆแล้วไม่สนใจเรื่องราคาตรงนี้เป็น timing ที่ที่เหมาะนะครับเหมาะกับการลงทุนที่เป็นระยะยาวแต่ระยะสั้นเนี่ยเนื่องจากว่าความผันผวนของธุรกิจแบบนี้นะครับ
อืมฮึ ครับ
คือถ้าเกิดจะเอาจริงๆคือจบผลประกอบการสักไตรมาสสองก่อน
ครับ
นะครับว่าผลกระทบนั้นจะเป็นอย่างไรแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวเปิดมาแล้วเนี่ยคุณจะคิดยังไงอะไรต่อไปเนี่ยเพราะว่าสมมติว่าโอเคว่ามันจบลงง่ายๆอีกสักสองเดือนข้างหน้านะครับเห็นวี่แววว่าอีกสักหนึ่งเดือนเห็นวี่แววดีข้างหน้าเนี่ยราคามันจะพุ่งขึ้นเร็วมาก
รอดูก่อน ครับ อืม
อ่ะราคาราคามันจะพุ่งขึ้นเร็วมากเพราะว่าณตอนนี้คือสังเกตไหมฮะว่าบางวันเนี่ยมันเงียบลงสงบลง
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างเช่นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันศุกร์วันวันพฤหัสเนี่ยก็มีข่าวเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับราคาก็ตีกลับอย่างเร็วแสดงว่าเม็ดเงินของรายย่อยนี่มีพลังมาก
อา ครับ
นะครับมันก็คือว่าถ้าคุณเป็นนักทุนระยะสั้นเนี่ยผมก็มองว่าให้จบผลประกอบการสัก ใกล้ๆผลประกอบการก็คือสักเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยก็อาจจะเข้าไปซื้อรอบใหม่ได้ว่าตอนนั้นไปที่ขายลงหรือยังแต่ถ้าเป็นระยะยาวก็สามารถที่จะเข้าไปไปลงทุนได้นะครับมันก็แลกในเรื่องของวิธีการคิดนะครับว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะครับเป็นตรงต้องตั้งตั้งธงนั้นก่อน
อืม อาครับ เออครับ
แล้วคุณ action ว่าควรควรจะทำอะไรนะเพราะว่าถ้าคุณบอกว่าคุณต้องการเป็นนักทุนระยะสั้นแต่คุณไปซื้อตอนนี้แน่นอนว่ามันผันผวน
ครับ เออ ครับ
นะครับหรือเป็นนักทุนระยะยาวบอกว่าคุณไปซื้อตอนนู้นมันก็แพงเกินไป
อา
นะมันก็เลือกเอาว่าคุณเป็นนักทุนสไตล์ไหนครับ
คือเลือกทางของตัวเองให้ถูกนะครับช่วงเวลาแบบนี้นะครับ
อ่า ครับผม
อาครับอีกกลุ่มหนึ่งครับพี่ต้นครับเรื่องของกลุ่มน้ำมันบ้างผันผวนจริงๆฮะจากราคาต่างๆที่มีการผันผวนให้คำแนะนำสั้นๆนิดหนึ่งครับกลุ่มนี้ครับมีคนถามมาครับ
เอ่อผมผมมองว่าเหมาะกับการเก็งกำไรตอนนี้เลย
อือฮึ
ใช้คำว่าเก็งกำไรเลยนะฮะเพราะว่าจุดหนึ่งก็คือสังเกตว่าณตอนนี้คือภาคการผลิตของโลกถ้าเราตัดตัวของจีนออกไปเนี่ยมันก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าณวันนี้ของประเทศจีนเนี่ยก็เริ่มมีกำลังเริ่มมีการผลิตเพิ่มขึ้นแหละนะครับหลังจากที่ในภาพของตัวเลขโควิด
ครับ ครับ ครับ
สิบเก้า ของเขาก็จำนวนผู้ติดเชื้อก็เริ่ม
เริ่มดีขึ้นอา
คงที่หรือลดลงเล็กน้อย
ครับ
ไอ้แบบนี้ผมคิดว่ามันก็จะมีเปิดตรงนู้นเปิดตรงนี้เปิดประมาณนั้นภาพของตัวสินค้าโภคภัณฑ์ผมว่าจะเริ่มกลับมาสังเกตตอนนี้คือราคาเหล็กนะครับคือราคาทุกอย่างเนี่ยยังลงอยู่นะฮะน้ำมันยังผันผวนอยู่เพราะมีประเด็นเรื่องของตัว
ครับ อืม ครับ
โอเปก non โอเปก ด้วย
ครับ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาเหล็กเนี่ยในจีนนะครับเริ่มปรับตัวขึ้นได้ดีแล้ว
อืมฮึ
นะครับนั้นตอนนี้มันจะอิงไปที่ในอนาคตก็คือเรื่องของราคาน้ำมัน
ครับ
หรือตัวค่าการกลั่นเองที่เคยติดลบเยอะๆตอนนี้ก็ติดลบน้อยลงของสิงคโปร์
อืมฮึ
นะครับก็แสดงว่าณวันนี้ถ้าคุณจะเทรดจริงๆนะใช่ว่าเทรดเลยเนี่ย
ครับ เทรดเลยอา
ผมคิดว่าตัวที่มันลงมาเยอะๆคุณก็เทรดได้ในกลุ่มตัวพลังงานและกลุ่มกลุ่มปิโตรแล้วก็โรงกลั่น
อืมฮึ
นะครับก็เป็นกลุ่มที่ผมมองว่าเหมาะกับการเทรดคือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาซึ่งผมมองว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ที่จะเริ่มดูดีขึ้นหลังจากที่ตัว
อืม ครับ
จีนเริ่มมีกำลังการผลิตแต่ว่ายกเว้นโอเคคุณถ้าคุณไม่ชอบเลยไม่ชอบเสี่ยงแบบนี้นะครับกลุ่มที่เรียกได้ว่าน่าจะ
โอ้ ครับ
perform ในช่วงของสถานการณ์แบบนี้ก็คือกลุ่ม ไอ ซี ที
อาครับผมโอเค
นะครับก็คือได้ประโยชน์แน่ๆคือเราเนี่ยเราคุยกันอยู่เนี่ยเราก็คุยทางผ่านโทรศัพท์หรือโทรผ่านในตัว
ครับ สารพัดมาตรการนะครับภาครัฐส่งเสริมช่วงนี้
เนี่ยคุณคุณจะซื้อ Advance InTouch
<laughs> ครับ
ดี แท็ก ปันผลตอบแทนก็ใช้ได้ซึ่งเวลาที่มันกลับมาเขาจะขึ้นช้า
อาครับผม
แต่เวลาที่เวลาที่เสี่ยงก็เสี่ยงน้อยลงมันก็คงต้องเลือกว่ากลุ่มประเภทกลุ่มไหนก่อนให้เป็นกลุ่มที่เรียกได้ว่าชัดเจนอธิบายชัดเจนได้ค่อนข้างง่ายนะครับถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ โอเคโอ้โฮวันนี้ชัดเจนมากครับระยะสั้นระยะยาวนะครับขอบคุณพี่ต้นมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ